ไป
ตัวนี้บ่
เออ
โอ้ คือเลย
เดี๋ยว คือ ขยับขึ้นอีกก็ได้ เดี๋ยวขยับขึ้นอีก
เอาขึ้นอีก
มันบ่คือปานใด โอเค พอสิ
มันบ่ไหลบ่
บ่ไหล เจ้าบ่ต้องจับมันขัดแหนนะ จับแต่เตอพี่ จับพี่ เออ นั่นล่ะ มันยังมีขัดแหน
ตำขาเลย
ฮะ ตำบ่
ตำขา เดี๋ยวเอาลงตำ
เอาขึ้นสูง เอาขึ้นสูงตำขานะ
ตำขา
เอานี่ เอาลงพี่ไปอีก เอาลงเลยมัดอันนี้ นี่ นี่ หาแนวมัดกระตับ อันนี้มันยังมีไหลขึ้น หาน่ะ หาอันมัดกระตับเสื้อนี่สิก่อนนี่ ฉันมันลูดขึ้นได้
เจ้าอุ้มได้ป่ะนี่ เจ้าอุ้มกันเลย
อุ้มก็เลย
เอานั่นมาผ่ากับขานี่
มันเป็นหยังนี่ เอา มันมีล็อก มันเยอะ เอา บ่ไหลดอก เอา เจ้า
แก้อันนั้นละ แม่นแก้อันนั้นละมามัด แต่มันยังมีไหล ไหลเพิงใด เฮาไปเฮิงๆ นะ ย่างไปย่างไปมันก็ไหล
บรรยากาศนะครับผม ร่วมทำบุญ
เออ แม่น
โต๊ะหมู่มีสามชุดนี้นะครับผม สามชุดนี้
เอาอัน
ชุดแรก
มีต้องแก้อ้อซ้ำนั้นก็ได้
ท่านใหญ่นะ
เอาไปมัดเพราะมันมีไหลหั่น
จะมัดเอาบ่
มีเฮอมันไหลขึ้นไหลลงนะนะ อ้าว ตอนนี้กำลังแบ่งนะคะ ว่าใครจะเอาชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่นะคะ ผู้ใดเอาชิ้นใหญ่ก็ได้บุญหลาย ผู้ใดเอาชิ้นน้อยก็ได้บุญน้อย โอ้ย ต้นอ้อสิเปลี่ยนแล้วเด้อบัดนี้ ต้นอ้อสิเปลี่ยนแล้วได้บัดนี้
อันเดียว
อันเดียว ต้นอ้อสิเปลี่ยนคักๆ พูนเบิ่งแหน่น่ะตายพูน ได้สองก้อนบักใหญ่เบิ่งแหน่พูน
ตายน่ะจองไว้แล้ว
เออ นี่ของผู้ใดสานี่
ของย่าอาชี
อ๋อ หั่นได้สองก้อน ของย่านิงก็ได้สองก้อนนะคะ
เปลี่ยนกันแล้วก็นั่งพัก
นี่ค่ะ
เออ มันสิหลุดได้เนาะนี่ มันบ่เป็นได้นี่
ขนาดมัดตีนมันคือของ
อันคือมัดยะมัดสา ค่อยเบิ่งนะตายมาตั้งแต่ก่อนค่อยยังไม่ได้อยู่
มัดตีน มัดตีนมัน
ค่อยได้แล้วเรียบร้อยล่ะ
ประกันมาลงมาจาก
เราจะแบกไว้ทำไมวาง
ค่ารถไปอาบน้ำจักมืออยู่ ก็ไม่ได้ล้างมาเป็นปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ออกรถมานับเทื่อได้
อย่าเว้าหลายคือเดี๋ยวละ เหมือนกันเลย
จะมาขาบไปเฮ็ดหยังดอก
เออ อันหน้าเสริมนี่เนาะเฮ้ย
เออ โอ้โหย นั่นล่ะ
เราบ่ได้หูมือหยังค่อยละ ถ่ายเต็กมันสิบ่ได้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ แบบนี้เหรอ
นั่นแหละ โอ้ย พอ เอ้ย
บ่ต่ำแล้ว แม่นความ โอ้โห โอ้โหย
เจ้าเนี่ย
ปาดโต ปาดติ
19 ก่อนปะ
โอ้
ย่างเลย 19 ก่อนสิ มากล้องไป
มาให้ลูกถือให้บ่
ปาดโต
ไอ้กดสต็อปไปอยู่เด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอภาพหน่อย
ปาดโต บ่ได้ขอเลยแหละ ไปเลยแหละ พูน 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 พูน
เอาไป ไป ไป ไป
สวัสดีครับผม กอกไปแล้วนะฮะ ชิดไปแล้ว
ต้องผู้นำ ชิดใหญ่กว่าเพื่อนเลย พูน สิได้บุญหลายกว่าหมู่ก็หันนี่ล่ะพูน นำหมู่ไปพร้อมผู้ โอ้ อ้าว เราก็ขอเป็นบริวารนะคะ ค่ะ ไปนะคะ
นำหน้าไปกิ้งๆ เดี๋ยวนะ
เมื่อยถือกล้อง
เพราะว่าคนถือกล้องเนี่ย จับหยังก็บ่ได้ ค่าจับกล้อง
ป้าปานหมู่บ้านนี่แหละ
สองข้างเลย
โอ้ย
เดินขึ้นเขา หน้าแต่ก็ง่วงหน้าง่วงหลัง
เราสิร้อยเมื่อนี้จากเฮา
ข่อยคือกันนะ คันไปเดินไปหน้านี่ข่อยกด ข่อยอันนั้นเลย ข่อยคือกดนี่ล่ะ ข่อยสิย่างนำหลัง ข่อยมักย่างนำหลัง
เริ่มหอบแล้ว
คือ
เปรียบเป็นมดก็พวกนี้จะเป็นมดงานนะ
เริ่มหอบแล้ว มดงามเด้ มดงามขน โอ้ย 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 โอ้ย
ส่วนผมก็จะเป็นพวกมด
โอ้ย
หน่อไม้
เห็นเมื่อยแล้วหาตั้งอิงอันไม้เด้อ หินเด้อ
จิตมันไปก่อนเลยเนาะ คนแห้ง
โอ้ย คนหนุ่มไฟแรง
คนยังไม่มีแฟน คนยังโสดอยู่
เราหอดบ่เว้าเลยว่ะ
บ่เว้าหยังเลย
บ่ติงเลยเนาะ
จะแห้งบ่แห้งแล้วเราหอดบ่เว้า
โอ้ย ข่อยสต็อปไปก่อน
ข่อยก็สิว่าจังซั่นล่ะ
นี่เด้อ
โอ้น กำลังขึ้นมาค่ะ หน่วยนี้ หน่วยอยู่ข้างหลัง ต้นอ้อนะคะ หมอลำต้นอ้อ
สวัสดีค่ะ
น้าแต่นะคะ โอ้โห นี่กำลังขึ้นมากันค่ะ
ไปทำบุญ ไปทำบุญ
จ้ะ ไปทำบุญ ไปทำบุญ
พระอาจารย์บอกว่าเอาไปเปลี่ยนโต๊ะเก่าเลย แล้วก็โต๊ะเก่ามาไว้ที่โถงใหญ่
จ้ะ
บ่ เดี๋ยวลงมากัน หักเสียอีก แต่ชุดนั้นมันไม่ได้หนักเด้อ มันเป็นไม้อัด โต๊ะหมู่เป็นไม้อัด มันเบา
คนดูย่าอาชีค่ะ
ตอนนี้คือการพักเหนื่อยกันนะคะ
เศร้าเมื่อย
นั่นเศร้าเมื่อย นี่ค่ะ
บ่เมื่อยดอก ทางเศร้า
โอ้ย ย่านเสียเปรียบบ่เนาะ พูนไทยบ่เมื่อย พูน พูน
โอ้ย สองสามีภรรยาเพิ่นเลย
อันนั้นละไทยบ่เมื่อย อันนี้ไทยเมื่อย
โอ้ย ก็แม่นแล้ว ผู้หนึ่งถือกล้อง ผู้หนึ่งพาย
โอ้ย
มึงน่ะตายกันน่ะเสริมพี่น้อง
โอ้ย
น่ะตายถือกล้องน่ะเสริมไพ่
ลดน้ำหนักไป 1 โล
1 โลแล้วเหรอคะย่า
1 โลนะ
เอาขึ้นมานี่ได้ 1 โลแล้วบ่
มา ขึ้นครึ่งหนึ่งแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้ว นี่ขึ้นไปอีกครึ่ง
ไม่ อันน้ำหนักนะลงครึ่งโลแล้วบ่ ขึ้นมานี่นะ
ลง
เอาขึ้นไปนู่น
ถ้าเราขึ้นเขานี่มันน้ำหนักจะลด
ใช่ ตั้งแต่วันนั้นค่อยไป ตอนนั้นค่อยไปขึ้นเขา 3 วันซ้อน 4 วันซ้อน ไปชั่งน้ำหนักหมด 5 กิโล 4 วันซ้อนด้วยสะ
เพราะว่ามัน
วันละสองรอบอีกด้วย
เออ มันขับ ขับออกเยอะ
เออ ยังมีสัญญาณเฉยเลย
มีติ
ขึ้นเขาก็มี
จ้ะ นี่ตอนนี้พากันพักเหนื่อยกันนะคะ ค่ะ พักเหนื่อยกันก่อนนะคะ จุดนี้คือจุดที่ครึ่งแล้วก็พักเหนื่อยนะคะ
ค่ะ
ยังยัง
ค่ะ ยัง ยัง ยัง
แต่บอกยัง
โอ้
โอ้
แม่นบ่
ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ
บ่เนาะ ครึ่งแล้วได้นะแต่
เห็นฤาษีซะก่อนที่ล่ะ
อ๋อ
อ๋อ คือ
บ่
แม่นอยู่ คุณยาย คุณยายบอกว่าสิเห็นฤาษีอยู่ว่าซั่น
ขึ้นไปกับฤาษี
แม่น
จ้า
ฤาษีก็บ่ มันบ่สั้นบัดนี้ มันก็ขึ้น
จ้า
อันนั้นไปเรื่อยๆ
จ้า
แม่น
เห็นฤาษีนี่ใกล้สิฮอดแล้ว อู้ นั่นเด้ต้นไม้
นั่นแหละต้นไม้ฤาษี
นั่นแหละ แน่ก็จ้ะ จ้ะ นี่ค่ะ เราก็มาถึงจุดครึ่งทางนะคะ
เจ้าอุ้มข่อยลงเมือได้เด้อ
ห่าน
พวกเจ้ามาแล้ว พวกเจ้าอุ้มข่อยลงเมือได้เด้อ
ว้า ข่อยบ่อุ้มแล้ว ข่อยสิกลิ้งลงคือไม้นี่แล้ว เจ้าเคยอยู่บ่ไปเอาไม้นำข่อย
แต่บอกว่าอันขาลงมาน่ะ พระอาจารย์สิเอาชุดเก่าลง
ตามสบายครับ
เอาลงมาเฮ็ดหยัง ชุดเก่ามันพังบ่แห้ง
นี่คือจุดครึ่งทางใช่ไหมคะ
ยัง ยัง ถึงปู่ฤาษีแล้วนะครับ ครึ่งทาง
ฮะ
เขาว่าครึ่งนี่แหละเนาะ
ครึ่งแล้ว ครึ่งแล้ว
ปู่ฤาษีครับ ครึ่งทางครับ
บ่ ข่อยว่าครึ่งอยู่นี่แหละ
บ่าย บ่เคิ่งเลย
ยังไม่ครึ่ง ยังไม่ครึ่ง
ได้ไกลเติบเด้ครับ
ว่า คือบ่ได้ไกลปานนี้
มาแล้ว ปู่ฤาษีพุ่น ปู่ฤาษีอยู่หั่น
โอ้ย ข่อยก็ขึ้นมาคือกันหลายเทื่อแล้ว ข่อยให้ขึ้นมาแต่หลายปีแล้ว
รู้สึกว่าข่อยเมื่อย ข่อยก็เลยว่าวังนี้มันครึ่งทาง
เนาะ ข่อยก็ว่าแบบนั้นละ
ไปก็ได้บัดนี้
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
พูน พูน พูน
เดินแล้ว เดิน
ไปแล้ว พูน พูน พูน
แล้ว พูน พูน
ป้า คือบ่เมื่อย พลังมาแต่ไส
พลังมาแต่ไส
เจ้ามีคือมีพลังแท้
จ้า สำหรับคลิปนี้
ป้า
ก็ฝาก
โอ้โห พลังเยอะจังเลยนะคะ สงสัยพลังมาพลังทิพย์ค่ะ พลังทิพย์มาช่วยเอาโต๊ะหมู่ขึ้นนะคะ ค่ะ งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ย่าหนิงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ